สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เริ่มต้นคลิปมาก็มาสวัสดีกันเลยนะคะ วันนี้เริ่มเข้าเรื่องกันเลยเป็นวันที่สดใสสำหรับเจ้าหนูนะคะ
วันนี้
หนูน้อยแฮมกินแล้วก็นอนไม่ช่วยอะไรกันเลย
เอาแต่เตอร์
เหมือนกับเจ้าของมันเลยที่ชื่อว่ามะปางนั่นล่ะคลิปปัจจุบันแล้วนะคะ
อันนี้เป็น
เป็นคลิปวันนี้สดๆใหม่ๆร้อนๆหันลิ้นด้วย
ทำไมต้อง
ถ้าไม่หันลิ้นเขาจะไม่รู้ว่ามันร้อนแค่ไหนอบอ้าวแล้วก็ร้อนมากเลยค่ะยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ
อากาศวันนี้ ช่วงค่ะ
แต่ตอนบ่ายมาคือไม่จะมาทำความสะอาดบ้านให้ทุกคนดูค่ะ
วันนี้ไหว
ว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างตู้เย็นด้วยดังนั้นก็ถอดปลั๊กไว้ให้น้ำแข็งละลายก่อนเลยค่ะ
วันนี้จะล้าง มาเริ่มกัน
วันนี้ทำเป็น vlog นะคะ
มาเริ่ม
ASMR ก็จะถามว่ามันคืออะไร
ก็
search Google แป๊บนึงรู้เหมือนกันค่ะ
ไม่
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือจะฮิตตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะเทอมเล็กนะคะ
แล้วมันหยัง ปิด
เลื่อนดูคลิป short ทั้งวันเลยค่ะ ก็เห็นแต่คลิป AS แล้วก็สังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับการกิน
MR
แต่พอไป search อินเทอร์เน็ตดูแต่กลับมันแบบว่า
อยากรู้ออก
อธิบายไม่ก็ไป search เอาเองนะคะ แล้วก็มาพูดกันได้ ตอนนี้เขาน่าจะหยุดฮิตแล้วแหละห้องนอนใกล้ๆนะคะ
ที่ไม่ไปถ่ายในห้อง
เพราะว่าห้องนอนอยากต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ ห้องนอนมี 3 ห้องส่วนใหญ่จะถ่ายแต่มุมข้างนอกนะคะ
นั่นค่ะ
หรือว่ามุมรับแขกค่ะ แต่ห้องนอนก็จะถ่ายบางมุมถ้ายอดวิวเยอะๆ
แต่นะคะ
หรือว่ายอดกดติดตามเยอะๆ ดูได้อยู่แล้ว จะถ่ายให้ดูแน่นอนค่ะไปเปิดประตูหน้าบ้านก็คือโอ๊ยไก่มาจิกต้นไม้ไก่ตัวเองหรือว่าไก่คนอื่นก็ไม่รู้นะคะวุ่นวายไปหมดวันก็ต้องเก็บทุกวันและก็สกปรกทุกวันหญิงชื่อย่อว่าเด็กหญิงมะปางเปรี้ยวโอ้ยชื่อเล่นนะคะ
ตื่นเช้ามา ไม่รู้ว่าไง ทำทุก เนื่องจากเด็ก ชอบยัด
ชอบยัดไม่ใช่ยัดเงินนะยัดของเล่นไว้บนโต๊ะแล้วก็ลิ้นชักแล้วก็ใต้ไม่มีใต้เตียงแล้วดีนะ
เตียง
ที่ตอนนี้ไม่มีใต้เตียงแล้ว เพราะว่าตัดใต้เตียงออกไม่งั้นก็ยัดเหมือนเดิมทำความสะอาดบ้านนะคะทำทุกวันแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรแบบว่าหลายๆอย่างนะคะ
คือค่ะ
ก็แบบว่าถ้าเช็ดฝุ่นอะไรประมาณนี้ก็แบบ 2-3 วันหนึ่งที่จะทำทุกวันก็กวาดบ้านล้างจาน
สิ่งครั้ง
ส่วนถูบ้านก็ถูวันเว้นวันแบบนี้เลยบริเวณพื้นบ้านหรือว่าพื้นปูนนะคะ
ส่วนบริค่ะ
ที่อยู่รอบบ้านค่ะ จะเป็นหน้าบ้านหรือกวาดประจำทุกวันเลยนะคะ
จะหลังบ้าน
แต่ว่าจะสลับกันกวาดกับแม่ก็คือถ้าใครว่างก็กวาดค่ะแม่ก็หนูนะคะจะเป็นพ่อดูแลค่ะ
ส่วนต้นไม้
พ่อจะตื่นมารดน้ำต้นไม้ทุกวันและเลิกงานมาพ่อก็จะรดต้นไม้ทุกวันในบ้านจะช่วยกันทำนะคะ
คืองานค่ะ
รวมไปถึงการทำกับข้าวค่ะทำไม่ซ้ำมือกันก็ช่วยเป็นบางอย่างนะคะ
น้องเลย
แต่ไม่ได้ช่วยทุกวันค่ะ วันไหนขยันวันไหนขี้เกียจก็ไม่ช่วยค่ะปิดเทอมนะคะปิดเทอมแต่ว่าก็ไปเฝ้าร้านอยู่ร้านค่ะ
แต่ช่วงนี้ปิด
ดังนั้นนะคะ ก็จะทำแต่ช่วงเย็นมากกว่าเช้าจะไม่ค่อยทำนะคะ
ช่วงค่ะ
เพราะว่ากว่าจะทำเสร็จก็ 11 โมงหรือเที่ยงเลยค่ะ ดังนั้นตอนนี้ก็คือแม่เฝ้าร้านให้อยู่นะคะแล้วนะคะ
ถ้าได้ทำ
มันก็จะทำนานค่ะ
ปกติจะไม่ค่อยถ่ายนะคะ ปกติจะฟังเพลงไปด้วยหรือว่าดูหนังไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยค่ะ
ใจหนึ่งก็น่าเบื่อใจหนึ่งทำไปทำมาก็สนุก แต่ที่แน่ก็คือเหนื่อยค่ะ 3 ห้องนะคะ
ห้องค่ะ
แล้วก็ห้องพักอีก1ห้องเป็น4ห้องค่ะ กวาดทุกวันนะคะ ห้องนี้คือว่างไว้ให้น้องในอนาคตนะคะ
เก็บค่ะ
น้องก็คือถ้าน้องโตขึ้นน้องนอนคนเดียวได้น้องก็จะมานอนห้องนี้ญาติพี่น้องมานะคะ
แต่เวลานี้
หรือว่าแขกมาก็จะมานอนห้องนี้ได้ค่ะ ก็กวาดทำความสะอาดทุกวันนะคะก็มีจิ้งจกแล้วก็มีฝุ่นนะคะ
ว่าบ้าน
ดังนั้นก็สกปรกค่ะจะพาทุกคนมาจัดโต๊ะอ่านหนังสือด้วยค่ะเยอะแบบนี้ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือนะคะ
และวันนี้ก็ เป็นหนังสือเยอะ
แต่ว่าก็อ่านได้ค่ะชอบจัดโต๊ะเลยนะคะไม่ชอบจัดโต๊ะนี่แหละค่ะ
ไม่ค่อย ค่ะ
ก็ทำให้คนไม่ค่อยอยากมาอ่านหนังสือไม่อยากมานั่งอ่านนะคะมันไม่มีพลังบวกในการอ่านเลยค่ะ
เหมือน
เห็นโต๊ะ
รกๆแบบนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้บ่อยอยู่นะคะ
เราก็เก็บ
ประมาณ 2-3 เดือน1 ครั้งบ่อยที่สุดแล้วนะ
อันนี้
แต่ว่าต่อไปนี้ก็จะบอกตัวเองว่าปิดเทอมแล้วนะ ดังนั้นก็จะทำแบบว่าทุกอาทิตย์หรือ 2-3 วัน1ครั้งเลยค่ะ ถ้าทำทุกวันก็ดี
ขออนุญาตสาธุก่อนถ้าจะทำทุกวัน
แล้วก็จะใช้ทิชชู่เปียกนะคะ มาเช็ดทำความสะอาดแบบนี้บอกเลยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ
เลยค่ะ
แต่พอใช้ทิชชู่เปียกเช็ดแล้วบอกเลยว่าสกปรกคราบเยอะมาก
ก็อาจจะสั่นหน่อยนะคะ พอดีว่าขาตั้งกล้องมันปรับไม่ได้ปรับไม่เป็น
ก็เลยต้องใช้1มือถ่ายแล้วก็1มือเช็ดค่ะ มันก็เลยส่นๆนะคะ
ช่วังนี้ต้องขยันถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าไม่มีคลิปดองแล้วค่ะ คลิปหมดแล้ว
ลืมบอกนะคะ การจัดโต๊ะหนังสือก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับหนู
เพราะจัดไปจะเท่านั้น ถ้ามีโอกาสนั่งอ่านหนังสือ 100% 1% จะอ่านบนโต๊ะ เหลือจากนั้นนอนอ่านบนที่นอนค่ะ ไม่นั้นก็ถือไปอ่านว่าตอนกลางวันก็คือบ้านร้อนมาก
ข้างนอก
แล้วก็ไม่เปิดแอร์ด้วยนะ เพราะว่าประหยัดไฟ ล้อเล่นก็เพราะว่าถ้าเราอยู่ในห้องแอร์นะคะ
ไม่เปิด
จะทำให้ขี้เกียจล้อเล่นสำคัญก็คือถ้าเปิดแอร์ปุ๊บอุณหภูมิในห้องมันก็จะต่ำใช่ไหมคะ
ที่สำ
มันก็ทำให้เย็น แต่พอออกไปปุ๊บมันก็จะพบอุณหภูมิสูงทันทีทำให้หนูไม่สบายค่ะ
ดังนั้นก็จะ
ดังนั้นก็เลยไม่เปิดแอร์ไปอยู่ข้างนอก ดังนั้นก็ต้องไปเฝ้าร้านนะคะ
พัดลมคะ
เอาเปิดแอร์แค่ตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็ตอนนอนตัวเองมากว่าคนอะไรเอ่ย
อยากจะถาม
หนาวก็บ่น ฝนตกก็บ่น ร้อนก็บ่นไม่รู้นี่จัดเสร็จแล้วนะคะ
ใครก็
บรรยากาศกับริมหน้าต่างน่าอ่านมาก
ปางไม่ใช่คนที่ชอบยัดใส่ที่นอนหรือว่าใส่โต๊ะลิ้นชักอยู่ในห้องนอนแล้วนะคะ
เพราะว่าถ้าคุณคิดแบบนั้นแสดงว่าคุณคิดผิด เพราะว่าที่ไหนมะปรางก็ยัดค่ะ แม้แต่ตรงดูทีวีก็ยังยัดและก็ยัดมานานแล้ว
โอ้ยบ่อยากสิพาก
เช็ดไปเช็ดมา อ้าว ปืนฉีดน้ำมาจากไหนสงกรานต์คะน้องอย่าเพิ่งฟ้าวไม่รีบเลย
ไม่ถึง ยัง
ทำไปทำมาน้องมาเห็นน้องก็บ่นให้ด้วยนะว่าออกไปได้ยังจะดูทีวีมาลื้อของหนูทำไมเนี่ยคะทุกคน
และมี ฟังนะ
ลื้อของทีไรทะเลาะกันทุกคนจะเก็บให้เป็นที่อีกคนจะเก็บยัดให้ไม่เป็นที่หัวนะ
ที ก่อนหนุ่ม
เดี๋ยวนี้ฟาดนี้เห็นมีของใช้ในบ้านแบบนี้เด็กหญิงมาปางก็ไปรื้อจากที่ที่เก็บเป็นระเบียบแล้วมายัดตรงนี้เหมือนเดิมค่ะจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ
อย่างเดียว และมีเรื่อง
เวลาน้องออกทีวีโอ้ไม่ใช่ออกช่องหรือว่าคลิปของแม่กล้าแสดงออกมากตัดมาคลิปของพี่มันให้มันพูดอะไรนะ
ให้พ่อ ไม่ได้
แค่ถ่ายติดเฉยๆนะทุกคนแค่ถ่ายติดเฉยๆ
ย้ำ
มันยังไม่ให้ถ่ายโวยวายให้เราลบคลิปด้วยนะ
คิดดู
แถมยังให้กล้องแบบว่าหันไปทางอื่นไปฟ้องแม่อีกด้วยนะ
ไอ้อื่น
ว่าแอบถ่ายขู่น้องไงว่าจะเอารูปหลุดรูปไม่สวยของน้องรูปตอนที่น้องดื้อเอาไปลงแล้วครูจะได้มากลัวนะ
เพราะเราชอบ เด็กมันก็เห็น
เราก็ไปขู่มันตอนมันดื้อนะ เอาเป็นไงล่ะ มันไม่ให้ถ่ายแล้วทีนี้ว่าน้องสาวไม่ให้ถ่ายค่ะ
แล้วทีนี้
อาการก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ยไม่น่าไปขู่มันเลย
แล้วก็มาทำความสะอาดห้องพระด้วยค่ะเช็ดฝุ่นอยู่ที่หิ้งพระนะคะ
ห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่หนูจะไม่ค่อยถ่ายนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่คลิปแม่ค่ะที่เคยบอกไปแล้วนะคะ
เพราะว่าถ่าย
ตอนทำความสะอาดจะชอบฟังเพลงค่ะ มันจะได้ทำได้ดี แล้วก็แบบ สบายอะสบายแล้วก็มาเข้าโหมดกวาดธรรมดาทุกคนก็ว่าบ้านใหญ่แล้วก็สวยขนาดนี้ทำไมไม่ใช้เครื่องพอดีว่าเรื่องนี้หนูก็เคยคิดแล้วก็เคยบอกแม่ไปแล้วนะคะไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาและบ้านเราก็เคยซื้อมาแล้วตอนที่ว่ากลับเอาไปดูดรถแทนเรื่องมันมีอยู่ว่าก็คือถ้าใช้เครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมมันก็ต้องต่อสายไฟค่ะแต่สมัยนี้มันอาจจะมีพวกแบบว่าไม่ต้องใช้สายก็แบบไร้สายก็ไปติดภาพจำแบบว่าใช้สายไงมันก็ต้องต่อพ่วงยุ่งยากแล้วมันต้องลากแพงด้วยแล้วก็เปลืองไฟด้วยดังนั้นกวาดเอานี่แหละง่ายกว่าแล้วก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าทำเสร็จแล้วก็สบายใจเอาบ้านสะอาดเนาะก็สบายใจนี้กันต่อค่ะเห็นหมอนแล้วอยากนอนกันนี้ก็คือก็เป็นโต๊ะธรรมดานะคะทำความสะอาดทุกวันแต่ว่าจัดทุกวันก็สกปรกทุกวันจับอันไหนพอจับปุ๊บกินแล้วปั๊บก็วางไว้กระจัดกระจายเหมือนที่ไหนหรอกก็ตัวเองแล้วก็คนทางบ้านนี่แหละค่ะ
สบายหู ดูฝุ่น แต่บ้านหลังเดิม เอา แต่บังเอิญ แล้วก็อีก ก็ชินแล้ว จัดโต๊ะค่ะ อันเลย ใช่ใครที่ไหนหรอก แล้วก็มีดอกไม้วันวาเลนไทน์ด้วยนะคะอุ๊ยพูดผิด
ไม่ได้แกล้งนะคะพูดผิดจริงๆแฟนตั้งแต่ตอนไหนนี่ยังไม่มีไม้เนี่ยเป็นดอกไม้สดนะคะเป็นดอกไม้วันปัจฉิมค่ะดอกไม้ปลอมนะคะก็ใส่ตู้โชว์เก็บไว้ได้ค่ะแต่พอเป็นดอกไม้สดก็คือไม่อยากเก็บไว้แม่บอกว่ามันจะร่วงใส่ตู้แล้วก็ส่งกลิ่นทำให้ตู้ไม่สะอาดเอาออกมาไว้ข้างนอกจะทิ้งก็ไม่ได้นี่แม่อุตส่าห์ซื้อมาซะแพงด้วยช่อละเป็นร้อยเขาไม่ขายถูกนะคะมาตั้งไว้แบบนี้เลยค่ะอุ้ยมันก็สวยอีกแบบนะคะอยู่ได้อยู่ก็มีหน้ามีตาอยู่นะมันก็สวยอยู่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะสรุปเสร็จแค่โซนเดียวค่ะแต่โซนอื่นยังไม่เสร็จมาจัดกันต่อเป็นมุมตู้เย็นนะคะเป็นบนตู้นะคะย้ำนะคะถอดปลั๊กไฟออกแล้วนะคะแล้วก็เป็นทิชชู่เปียกนะคะมันถึงจะเช็ดออกค่ะไม่งั้นฝุ่นก็จะกลับมาเกาะเหมือนจะทำไม่ใช่จะเอาผ้าชุบน้ำไปเช็ดอย่างเดียวนะคะไฟดูดทำความสะอาดเตารีดด้วยนะคะเช็ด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 แล้วก็ปัดกวาดนะคะโดยการเอาที่ตักขยะนะคะหรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าที่โกยผงหรือที่ตักผงเนี่ยค่ะแต่บ้านหนูเรียกแบบนี้ใช่อะไรนะคะทิชชู่เปียกเองค่ะไปถ่ายคลิปมาก็มีความคิดบางอย่างลอยขึ้นมาบนหัวค่ะทำไมไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะสุดนั่นเหรอนู่นก่อนปีใหม่อีกแต่ละครั้งก็ไม่ค่อยมีคนดูนะคะแต่มีช่วงหนึ่งคือขยันมากเลิกเรียนมาจะทำงานบ้านกว่าจะเสร็จแต่ก็มานั่งไลฟ์นะมีคนดูแค่
ไปมี ดอกไม้ คือถ้าเป็น ก็เลย เอาเป็นว่า ได้ เสร็จเรียบ ค่ะ อันนี้ค่ะ ก่อนเดิม ขีดค่ะ ทำเสร็จ ขยะเยอะไม่ ถ่ายคลิป ไลฟ์ ไลฟ์
4-5 คนมีพ่อมีแม่แล้วก็เพื่อนบางคนก็ยังแต่ไลฟ์นะคะถ้าขยันจริงๆลงวันละ
อย่างที่บอก
10-20 คลิปก็ได้นะคะอันนี้พูดจริงนะคะถ้ามีคลิปแล้วก็ขยันขี้เกียจจริงๆแม้แต่
ถ้าขยันถ่าย
0.001 คลิปก็ยังไม่มีเลยปอยเวอร์ชันนี้ซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วนะทำมาประมาณ30
แต่ค่ะ
ปีแล้วค่ะอุ้ย3-4 ปีค่ะเกือบ3
ไม่ถึง 4
ปีนะคะก็ประมาณ3 ปีอะไรได้เงินยังดีว่าระบบผิดพลาดนะคะก็ได้เงินคลิปเดียวค่ะเงินเข้าแต่โทรศัพท์แต่มันยังไม่เข้ากระเป๋าเฉยเงินก็ลดแล้วก็หายไปอ้าวแล้วจะมาให้เราดีใจทำไม
ทำแล้วได้ พอดี ตอนแรก อยู่เฉยๆถ่ายไม่ได้
อะไรเอาความบันเทิงไปแทนก็แล้วกันไปเช็ดมาขี้เกียจถือแล้วค่ะเมื่อยมือก็แบบสีกเอาก็แล้วกันมายากลก็คือใต้ตู้นะคะไม่ต้องแปลกใจค่ะที่มีฝุ่นเกาะตรงนี้เยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยทำความสะอาดใต้โต๊ะนี้ทีค่ะแล้วมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เวลาลมพัดมามันก็ชอบมาเกาะอยู่ใต้ตู้นี้ของใต้ตู้ล่างสุดนี้นะคะก็ไม่ค่อยใช้งานเลยใช้นานๆทีนะคะแต่ก็ทยอยทำความสะอาดอยู่ค่ะทำไปไม่กี่นาทีฝุ่นก็มาเกาะอีกถ้าเวลาจะใช้นะคะก็เอามาล้างอีกทีแล้วก็เช็ดอีกทีค่ะปกติแบบนี้นะคะงานบ้านอะไรก็เป็นเรื่องปกติไปบ่นไปนะคะ
เช็ดกัน อันนี้แป๊บ เพราะฝุ่น นานๆ แล้วค่ะ จะใช้ค่ะ แต่และ ก็เป็นเรื่อง ทำค่ะ
ถ้าไม่บ่นแสดงว่าไม่อยากทำก็มีอีกเรื่องค่ะที่จะบอกทุกคนสมมติว่าสมมติอีกแล้วสมมติว่าดิฉันถามก็คือหนูถามแทนทุกคนค่ะ
และ ถามเอง
เพราะไม่มีใครมาถามเลยเหงามากก็มีบ้างนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะตอบในชีวิตจริง ไม่ได้มาตอบในคลิปจะเป็นคนรู้จักประมาณนี้ที่คือตัดคลิปเวลาไหนใช้เวลาไหนตัดคลิปและตัดตอนคลิปเวลาว่างเลยค่ะ
เพราะว่าจะค่ะ ก็ถาม ก็ตัดไหน
เพราะว่าว่างตลอดมากไม่มีอะไรทำเลย นั่งแล้วก็นอนแล้วก็กินเด็กอะเนาะนั่งเฝ้าร้านเฉยๆแม่ก็ให้ทำนะ
ว่าเป็น หยอก
แต่ไม่ทำมันเด็กหัวดื้อนะถ้าไม่ดื้อไม่ชื่อว่าปอยคลิปเวลาว่างเลยค่ะตัดในโทรศัพท์นะคะ
ก็ตัด
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวตัดได้เลยค่ะ แล้วก็มีบางคนถามว่าได้ตัดในคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กไหมไม่ค่ะโทรศัพท์เลยค่ะ
โทรศัพท์
ใช้ความสามารถล้วนๆส่วนเวลานอนนะคะ
หยอก
ไม่ได้อดหลับอดนอนในการตัดค่ะนอนปกติเลยค่ะ นอน5 ทุ่มเที่ยงคืนดึกเพราะตัดคลิปนะคะ
ไม่ได้นอน
ตัดใจหยอกค่ะ ก็ใช้เวลาส่วนตัวดูนู่นดูนี่นะคะ เล่นโทรศัพท์จบค่ะคะตื่นประมาณ6
ส่วนตื่นใช่ไหม
โมง 7 โมงค่ะ ไม่ใช่ใครปลุกนะแม่ปลุกใช้เวลาว่างตัดคลิปนะคะ
ดังนั้นค่ะ
ว่างทั้งวันใครจะจ้างไปทำอะไรจ้างได้นะคะ สปอนเซอร์ก็เข้าได้ตอนนี้ขออนุญาตเดินไปซื้อสปอนเซอร์มากินก่อนนะคะกำลังต้องการพลังงานเอาคนละอันเซอร์ก็เหมือนโฆษณาเข้าได้หน้าอย่างนี้เขาคงไม่จ้างหรอกมั้งหยอกเดี๋ยวก็หยุดทับเดี๋ยวก็ทำใครจะมาจ้างทั้งหมดก็เพื่ออรรถรสนะคะ
ตอนค่ะ สปอน แต่ได้ ที่พูดไป
ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ ถ่ายชีวิตประจำวันไปแบบนี้ก็ดีค่ะ ไม่ต้องมาทำเขียนสคริปต์เขียนบทเพราะว่าสติไม่ต้องถามถึงความระลึกรู้เอ้าสติก็คือความระลึกได้ไม่ใช่เหรออันเดียวกันไม่ต้องถามถึงสัมปชัญญะค่ะ
ไม่มี
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่งอกๆไปนะคะ
ทำที่ไหน
ลืมไปค่ะว่าตัวเองต้องล้างตู้เย็นด้วยกลับมาล้างก็โอ้ละลายเลยน้ำในตู้เย็นละลายนะ
ไม่ใช่ค่ะ
คนจะละลายของอะไรเยอะก็มีอยู่ว่า
เรื่องก็จัง
<laughs> มะขามที่อยู่ในถุงนี้เป็นมะขามแช่อิ่มค่ะ
อีกแล้ว
แม่สั่งกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็มาส่งตรงถึงที่เลยนะเย็นล่าสุดก็ตั้งแต่ปีใหม่เลยค่ะ
ล้างนะคะ
ว่าจะล้างตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว แต่ว่าแม่ก็สั่งมาขามมาไม่ล้างแม่บอกว่ากินให้หมดก่อนแล้วค่อยล้างทีเดียว
ก็เลยจะยัง แรกๆก็บอกว่า ได้
แต่พอหลังๆมานะคะ ทนไม่ไหวมันสกปรกมาก ก็เลยบอกว่ายังไงก็ต้องล้าง ถ้ามันสกปรกอีกทีก็ค่อยล้างอีกทีก็แล้วกันยัดใส่ค่ะควรทิ้งก็ควรทิ้งนะคะ
ของเยอะมาก อันไหน
อันไหนไม่ควรทิ้งก็เก็บไว้สะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะ
เห็นไหม
ตู้เย็นนะคะ ปกติจะล้างประมาณ1 เดือน 1 ครั้ง 2 เดือน 1 ครั้งค่ะไม่เกินแล้วเกือบแล้วเกือบจะไม่ได้ล้างแล้ว
แต่อันนี้เกือบ
เกือบจะได้ล้างสงกรานต์สะอาดแล้วกลัวน้ำมะขามย้อยใส่อีกนะคะ
ทำความไปแล้ว
ดังนั้นก็จะเอาไว้ตู้ข้างล่างเลยทำหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
บางอย่างก็ไม่ได้ตัดลงค่ะคลิปมันยาวเกินนะคะคนพากเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่อะไร
<laughs> เหนื่อยแล้วพากเหนื่อยคลิปสดก็ดีค่ะ
ถ้าถ่ายแล้ว
แต่ว่าคลิปสดมันก็มีข้อเสียตรงที่มันอาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วคลิปก็จะยาวเกินไปเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยดังนั้นก็กลัวติดลิขสิทธิ์แล้วก็กลัวรำคาญมาตากผ้ากันค่ะผ้าซักเครื่องนะคะซักตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วมันเกือบเหม็นเน่าเหม็นอับแล้วมั้งแต่ดีที่เราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อดีว่ายี่ห้ออะไรถ้าอยากให้บอกจ้างเราก่อนสิจะบอกนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อีกอย่างหนูค่ะ ก็ค่ะ อันนี้ค่ะ ไม่บอกหรอก หยอก